พลเมืองสิงคโปร์ตั้งแต่ 21 ปีขึ้นไป ถ้าคุณอายุ 21 ปีขึ้นไป คุณจะถือเป็นผู้บริจาคอวัยวะโดยอัตโนมัติ
แปลว่าประชาชนสิงคโปร์ทุกคนเมื่ออายุครบ 21 ปี
ค่ะ
เท่ากับว่าคุณ
ถ้าเกิดว่า
เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น เอาง่ายๆคือคุณตายแล้วอวัยวะคุณเอาไปใช้ได้หมดเลยอ่ะให้เป็นกฎหมายเลย
ตามกฎหมาย ใช่ค่ะ
และถ้าหากว่าใครไม่ยินยอม
ค่ะ
ให้ไปแจ้ง
ก็ไปแจ้งยื่นไว้ก่อนเลยว่า
เพราะฉะนั้นไม่ได้บังคับนะ
เขาแจ้งยื่นไว้ก่อนด้วยนะคะ ไม่ได้แปลว่าไปยื่นในวันที่แบบทุกคน
21นะยื่นไว้ก่อนเลยก็ได้ว่าไม่นะเขาใช้คำนี้คือคำว่า
มัน ใช่
presume consent
ค่ะ
คำว่ายินยอมโดยปริยายไว้ก่อน ตอนนี้นี่คือเนี่ยถ้าเทียบนะสิงคโปร์โชว์ภาวะผู้นำสำหรับผม ตอนผมเห็นผมบอกโอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ
กฎหมายที่สิงคโปร์ทำเนี่ยแปลว่าคนทุกคนอายุ 21 ปีขึ้นไปไม่ใช่แค่ประชากรของเขานะคะ ใครที่พำนักอยู่ในสิงคโปร์ในระยะเวลาอันยาวนาน อยู่ภายใต้กฎกติกานี้เช่นเดียวกัน และทั้งหมดเนี่ยจะครอบคลุมอวัยวะหลักไตตับหัวใจและกระจกตา ซึ่งจะถูกนำไปใช้ในการปลูกถ่ายสำหรับผู้ป่วยที่รอคอยอวัยวะเหล่านี้ เช่นกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่บริจาคกระจกตาหรือว่าตับไตอวัยวะทั้งหลายของตัวเองเนี่ยนะคะ มันมีกฎเกณฑ์กติกาอีกเช่น เราต้องแจ้งภายใน 6 ชั่วโมงที่เขาจะมาเอากระจกตา
ไม่งั้นมันเสียแล้ว
ถูก ถ้าบังเอิญว่าช่วงนั้นไม่ได้มีใครไปแจ้ง กระจกตาที่เราตั้งใจในการที่จะบริจาคก็ไม่สามารถเอาไปใช้ได้
ซึ่งในภาวะนั้นเนี่ยแต่ละคนวุ่นวายมัวแต่เศร้าโศกเสียใจ
ถูกต้องจริงๆ
ส่วนใหญ่มันเลย waste นะครับคำว่า presume consent consent ก็คือความยินยอมพร้อมใจ presume แปลว่าเหมือนกับสรุปไว้ก่อน
ค่ะ
สรุปไว้ก่อนว่าคุณยินยอมพร้อมใจถ้าแปลเป็นไทยจริงๆก็คือยินยอมโดยปริยายไว้ก่อน
แบบนี้นะ
แต่คุณสามารถใช้ระบบ option out เข้าใจไหมขอใช้ option out จาก presume consent ค่ะ ก็คือคุณลงทะเบียนแจ้งไว้ก่อนเลยว่าคุณไม่ยินยอมได้ แต่ถ้าไม่แจ้งไว้ก่อน ถือว่าคุณ opt in ถือว่ายินยอมโดยสมัครใจไว้เลย
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้เสียชีวิตหรือผู้ที่สมองตาย มีคุณสมบัติตามกฎหมาย เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์จะมีการประเมินอีก ความเหมาะสมทางการแพทย์และก็ตรวจสอบ ยกเว้นว่ามันมีปัญหาเรื่องของสุขภาพบางอย่าง ซึ่งไม่สามารถเอาอวัยวะไปใช้ต่อได้ หรืออีกอันหนึ่งก็คือมีการแจ้งไว้ก่อนว่าฉันไม่ได้ให้นะ
อืม
Green Morning Show.